นี่คือเสียงม่วนเสียงห่าวซะเนาะ สาวดงยาง คุณเสือ
ครับ สวัสดีครับ ท่านทนายผู้เจริญนะครับ พี่ผู้รับเสียงรับสาย FC เบิ่งนำทั่วไทยทั่วโลก มื้อนี้ผมติดตามทางช่อง YouTube นะครับ
ครับ ชัดเจนเนาะ
มีหลายช่องทางที่ติดตามทาง Facebook YouTube นี่จะบ่ค่อยมีคนได้เข้าไปค้นเบิ่งเท่าใดเนาะ แต่ว่าก็คือว่าบางเทื่อบางทีเฮาอยู่ไกลก็สามารถคลื่นสัญญาณทางวิทยุรับบ่ได้ก็เปิดช่องทางทาง YouTube กับทางอินเทอร์เน็ต YouTube เนาะ เบิ่งได้ฟังได้ ติดตามหาสาระความรู้ได้ทาง สวท ทุกช่วงทุกรายการนะครับ นัตถิโลเก รโหนามะ พระพุทธเจ้าเว้าไว้ว่า ความลับ คือว่าความลับบ่มีในโลก
ก็บ่มีก็บ่มีแล้วเนาะ บางคนว่า ก็บ่มีก็บ่มีแล้วเนาะ สิไปย้านอิหยัง บ่มีก็บ่มีตั๊ว แม่นบ่ บางคนเขาว่านะ
แม่น แต่ความเป็นจริงมันบ่มีอีหลีนั่นน่ะ
บ่มีก็บ่มี ถึงจะมีก็บ่เป็นหยัง บ่มีก็บ่เป็นหยังนะ
ครับ คนอื่นบ่ฮู้ แต่เจ้าของก็แบกความลับไว้ในใจเจ้าของ ก็เป็นความกดดัน เป็นบาป ติดหูติดตาติดใจเจ้าของไปตลอดชั่วกาลนาน
ครับ
เวลาชาตินี้ตายไปชาติหน้าสามารถระลึกได้ มันก็ยังตามหลอกหลอนเฮาอยู่
ครับผม
จั่งกรรมเวร เวรกรรมนี่ล่ะ ชาตินี้ใช้บ่หมด ก็นำไปใช้ชาติหน้า ชาติต่อๆ ไป ตราบใดที่เฮายังเข้าบ่ถึงพระนิพพานเนาะ
ครับ
ท่านผู้ฟังแล้วก็หลายๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าบัวสี่เหล่า ผมบ่ได้ลงรายละเอียดลึกหรอก พระพุทธเจ้าเว้าไว้ บ่มีผิดทั้งหลายๆ อย่าง เพิ่นว่าบุคคลสี่จำพวกนี่ บัวจำพวกก็มืดมาสว่างไป แล้วก็สว่างมามืดไป สว่างมามืดไป สว่างไปมืดมาก็กลับไปกลับมาอยู่จั่งซี้นะ ก็หมายความว่าคือกันกับดอกบัวสี่เหล่า บัวบางชนิดก็เป็นบัวที่พ้นน้ำ บางชนิดก็เสมอน้ำ บางชนิดก็อยู่ใต้น้ำ แล้วก็บัวที่ลำบากที่สุดก็คือพวกบัวอยู่ใต้ตมน้ำ เป็นอาหารของปูของปลาของเต่าไป นะครับ เพิ่นก็เปรียบเสมือนส่ำสติปัญญาของคนนี่ล่ะ เพิ่นก็บ่ได้อื่นไกลหยังหลายนะครับ เพราะนั้นคนใดที่เข้าถึงธรรมแล้วก็ย่อมเอาตัวรอด คนใดที่ยังเข้าบ่ถึงธรรมก็เป็นบัวอยู่ใต้น้ำหรือว่าใต้ตมไป ก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง บ่ได้บังคับไผให้เข้ามาบวช บ่ได้บังคับผู้ใดเข้ามาเลื่อมใสในพุทธศาสนาของเพิ่น สมัยก่อนพู้น แต่ว่าบ่ทันมีศาสนา เพิ่นบ่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ยังเป็นเด็กน้อยแล่นวิ่งเล่นอยู่ ตามประสาของเด็กน้อยก็ มันก็ยังมีลัทธิอื่นศาสนาอื่นคือกันนั่นนะ แล้วก็ศีลห้านี่ก็บ่ว่ามันจะเกิดตามศาสนาของเพิ่น ศีลห้านี่มีอยู่เป็นกฎของธรรมชาติอยู่แล้ว ลัทธิอื่นศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขาก็มีศีลห้าของเขานะ พวกฤาษีชีไพรหมู่นั้น พวกเขาก็มีนับถือตั้งแต่ศีลห้าขึ้นมา ฉะนั้นเพิ่นก็บ่ได้บังคับให้เขามาบวช อันนี้เว้ารวมๆ นะ บ่ได้ลงรายละเอียด บ่ได้บังคับให้เขามาบวชเบิดทุกคนนะ ผู้ใดบวชได้ก็อนุโมทนานำ ผู้ใดบวชบ่ได้เพิ่นก็ปล่อยไป คือดอกบัวสี่เหล่า บุคคลสี่จำพวกที่ผมกล่าวมาที่เบื้องต้น คันบวชมาเบิดโลก เพิ่นสิไปบิณฑบาตนำไผล่ะ ไผสิเป็นคนมาใส่บาตร ผู้ใดสิไปเฮ็ดข้าวปลาหุงอาหารมาถ่ารอใส่บาตร เอาบุญนำพวกนักบวช อันนี้ก็เป็นศีลธรรม เป็นโลกธรรมแปด เกี่ยวกับโลกมนุษย์วุ่นวายซุมื้อนี้ ให้ผู้ใดเข้าถึงธรรมก็อยู่ได้ เฮ็ดใจได้ ทำใจได้ เพราะว่าโลกธรรมแปดก็ฮู้อยู่แล้ว มันมีหยังแหน่ เฮาก็ฮู้จักกัน ชาวพุทธนะครับ เป็นบอกพวกข่าวต่างๆ นานา ทั้งคนดังหลายๆ คนก็ไปเกี่ยวข้องกับยาสิ่งเสพติด ก็คือติดคุกติดตาราง ก็รับชดใช้กรรมกันไป อันนี้ถือว่ากรรมของคนก็มีหนักมีเบาหลายๆ ต่างๆ แต่ขอให้เกิดมาแล้วรับผิดชอบในสิ่งที่เจ้าของการกระทำขึ้นไปเนาะ อันนี้ก็บ่ได้ว่าไผให้ไผ แล้วก็แต่ว่าสัตว์โลกมันย่อมเป็นไปตามกรรมของไผของมัน เห็นบ่ เสกโลโซคนดังมาได้ เพิ่นก็ยังไปใช้วิบากกรรมของเพิ่นนั่นน่ะ ขนาดไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด เห็นว่ากรรมของคนมันมีหยัง มีบาปกรรมก็เพราะเจ้าของเป็นเหตุ เกิดเหตุนั้นขึ้นมา มันก็ได้มีกรรมตามขึ้นมาเนาะ ก็เห็นบ่ คอโตก็ยังก็คอลเซ็นเตอร์ ผู้จัดการแบงก์ก็ยังไปเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนมา เฮาก็เลยบ่ไว้ใจฮอดธนาคารซุมื้อนี้ก็ได้ มีเงินจะไปไว้หม่องใดดีเนาะ ก็ต้องเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน อันนั้นก็อยากเว้าสู่พี่น้องฟังว่าสตินะครับ พระพุทธเจ้ามันก็รวมว่าสติ คนเฮาเสียอยู่สามอย่าง พระนี่สิเสียอยู่สามอย่าง ผมว่าหนึ่งเสียสติ
แน่นอน แน่นอน
มีแน่นอนสามอย่าง สามอย่างนี่
อีกอย่างหนึ่งแม่นหยัง สติ สตางค์ และอีหยังอย่างหนึ่ง
สติ สตางค์ แล้วก็สตินี่ล่ะ สามอย่าง
อ๋อ เสียสติแบบนี้บ่
แม่น แม่นเสียก่อน เสียก่อนก็คือสติ สตินี่มาอย่างนั้น คันบ่มีเงิน บ่มีสตางค์ แม่น บ่มา มันสองอย่าง บัดนี้พอเสียสองอย่างไปแล้ว บัดนี้ที่เสียที่สุดก็คือเสียสติ สติสแตกแล้วบัดนี้ เสียสติก็ควบคุมสติบ่ได้ มันก็เป็นบาป เป็นบ่ไปเนาะ อันนี้เว้าในภาพรวมๆ นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ถือรักษาสุขภาพครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ บ่ว่าพระหรือคนธรรมดาแล้วเนาะ คันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง บางเทื่อก็พี่น้องก็ผิดกัน ผัวเมียก็ทะเลาะกันเด้ ย้อนเงินนี่ครับ อ้ายน้อง เพื่อนร่วมงาน คนรู้จักกัน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกัน ลองเงินบ่จ่ายหมู่เบิ่งล่ะครับ บ่จ่ายเงินเดือนลูกน้องเบิ่ง หรือได้เงินมาแล้วอมเงินเขาจั่งซี้ หรือฝากเงินไว้นำเขาแล้วไปขอเขา ขอคืน เขาบ่ให้หรือให้บางส่วน บอกว่าข้อยเอาไปใช้เบิดแล้วว่าซั่น ก็ตีกันตายแล้วครับ เห็นบ่ ผัวเมียจั่งซี้แหล้ว คันบ่มีเงินเข้าบ้าน ทะเลาะกันบ้านแตกแล้วครับ เพราะว่ามันต้องใช้เด้ มันมีค่าใช้จ่ายประจำมื้อประจำเว็น โดยเฉพาะมีลูกมีเต้า ถ้าหาเงินบ่ได้ก็ทะเลาะกัน